สวัสดีจ้าพี่น้องสบายดีจ้า ทางเข้ามาจ้ะ รีวิวให้พี่น้องดูเนาะ เรามาพักผ่อน เดินเล่นกันสักหน่อย ไปกันต่อเลยจ้า ไปทางถนนใหญ่ พาพี่น้องเดินออกกำลังกายนี่แหละ อยากเดินเล่น เดินเลาะ แถวๆนี้แหละ เพราะอ้ายก็ไม่อยู่ อ้ายออกไปทำงานแล้ว ออกไปดูงาน นี่อยากให้พี่น้องดู โอ้ย ออกจะมืดๆหน่อย ข้างหน้านะจ๊ะ จะเป็นถนนใหญ่มีรถผ่านตลอด แต่อยากให้พี่น้องดูเนี่ย ดอกไม้ข้างทางเนาะ ดอกหญ้าแหละ ดอกหญ้าสวยๆ ซูมซูมซูมให้พี่น้องดูนิดนึง ดอกหญ้า ชื่นชมธรรมชาติข้างทางไปด้วยกัน นี่แหละ สองข้างทางก็จะเป็นดอกหญ้า ให้พี่น้องได้ดูฝั่งนี้ไปก่อนเนาะ ฝั่งโน้น ถนนใหญ่ ถนนเส้นที่จะออกไปจันทร์นะจ๊ะ จันทบุรี เส้นนี้จะเป็นเส้นที่ ออกมาจาก ทางแยกระหว่าง ชลบุรี แต่ว่าเราแยกออกมา ฝั่งอำเภอแกลง จันทบุรีออกมาฝั่งเนี้ยจ้ะ ตรงนี้จะเป็นเนิน ส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็นต้นยาง นี่ทางเข้ามาที่พักเรานะจ๊ะ มันก็จะมืดๆหน่อยฟ้าครึ้มวันนี้แดดไม่ออก แดดไม่ออกนะจ๊ะ แต่เมื่อเช้าอ่ะประมาณ8 โมงอ่ะเนาะฝนก็ตก ที่นี่อะค่ะ แถวที่พักนี่ก็จะเป็น ตำบลป่ายุบในนะจ๊ะ อำเภอวังจันทร์จ้ะ นะตรงนี้ก็จะเป็นป่าทั้งนั้นเลย ป่าเขาเมฆหมอก นี่ ป้ายวังจันทร์รีสอร์ท เดี๋ยวพาพี่น้องเดินกลับกันเลย ฟ้านิ่งมากหลังจากฝนเทลงมาเมื่อเช้าตะกี้เนี่ยนะจ๊ะ มีต้นน้อยต้นอะไรนะต้นน้อยของกฐินนรงค์ป่ะเนี่ย น่าจะเป็นกฐินนรงค์จ้ะ ต้นน้อยๆยังเป็นต้นน้อยๆอยู่ นี่ให้พี่น้องได้ดูกัน ก็จะมืดนิดนึง เส้นทางที่เข้าไป ในที่พักนะจ๊ะ ก็จะเห็นว่าที่พักเราอ่ะจะอยู่ตรงนู้นนะพี่น้องจ๋า เข้าไป ทางเข้าก็จะลึกหน่อย รีสอร์ทไม่แพง 500-700 จ้ะ ที่พักห้องพัก ฝั่งนู้นที่เคยบอกก็จะเป็น ป่า เดี๋ยว พี่น้องป้ายวังจันทร์รีสอร์ท เข้าไปเลย ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นทางขึ้น ไปไหนนี่แหละ ไปไหนไม่รู้ เราไม่รู้ไปไหนอ๋อฝั่งนู้นก็เป็นป่ายางเหมือนกันเนาะ เป็นป่ายาง ที่พัก ฝั่งนี้จะเป็น เรือนไทย โอเค คลิปนี้ พอแค่นี้ล่ะพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ชมดาวพากินพาเที่ยวด้วยนะจ๊ะขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็บายบายไปก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณจ้าบ๊ายบาย เห็นอะไรก็อยากจะถ่ายเก็บไว้ให้พี่น้องได้ดูเนาะ อันนี้มุมกว้างๆหน่อย ตรงนี้ ที่นั่งเล่น มีที่นั่งเล่นนิดนึง ทางที่เราเข้ามา ดูดิ พุ่มเป็นพุ่มเป็นพุ่มพุ่มสวยงาม นี่ ทางเข้า โอเค <laughs>